ที่ทำการพรรคประชาชน คณะจากพรรคเพื่อไทยนำโดยภูมิธรรมเวชยัย พร้อมสรวงศ์เทียนทองและจิราพรสินธุไพร เดินเข้าประตูอาคาร เจอแถวสื่อ เจอมวลชนชูป้าย คืนอำนาจให้ประชาชน ตะโกนย้ำจุดยืน เจ้าหน้าที่กันพื้นที่แล้วพาขึ้นห้องประชุม ฝั่งเจ้าบ้านตั้งโต๊ะ โดยณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคร่วมด้วยแกนนำใกล้ชิด เนื้อหาบนโต๊ะพูดคุยตรงๆ เพื่อไทยบอกรับครบเงื่อนไข สาม ข้อของพรรคประชาชน หนึ่ง. ยุบสภาภายในกรอบ สี่ เดือนหลังแถลงนโยบาย สอง. ทำประชามติ เปิดทางสภาร่างรัฐธรรมนูญจากการเลือกตั้ง สาม. พรรคประชาชนไม่ร่วมรัฐบาลทำหน้าที่ฝ่ายค้านตรวจสอบเต็มรูปแบบ พร้อมกันนี้เพื่อไทยวางข้อเสนอเสริมอีก สี่ เรื่อง ย้ำไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรมทุกคดี เสนอให้พิจารณาใช้รัฐธรรมนูญปี สองห้าสี่ศูนย์ เป็นฐานตั้งต้นร่างใหม่เพื่อย่นเวลา เสนอถามประชามติควบเรื่องทบทวนความตกลงชายแดน ที่รู้จักกันในชื่อ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ทั้งทางบกและทางทะเล และผลักดันคดีสำคัญตามหลักนิติธรรม เช่นข้อกล่าวหา ฮั้วสวกับกรณีที่ดินเขากระโดง ให้คืบหน้าอย่างโปร่งใส ระหว่างเดินลงจากห้องประชุม ฝ่ายเพื่อไทยรับคำถามสั้นๆ ย้ำว่าพร้อมยุบสภาเร็วกว่ากรอบ หากขั้นตอนพร้อม ขณะที่หัวหน้าพรรคประชาชนบอกชัด จะนำเรื่องเข้าที่ประชุมสสทั้งพรรคที่สำนักงานใหญ่กำหนดมติ แล้วค่อยประกาศท่าทีทางการเมืองอย่างเป็นทางการ อีกฟากของเมือง อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เวทีคปทขึ้นโครงเหล็ก กางป้าย ประกาศ หก ข้อเรียกร้อง หนึ่ง. ไม่สนับสนุนแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทย สอง. ไม่แตะหมวด หนึ่ง และหมวด สอง ของรัฐธรรมนูญ สาม. ทบทวน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ สี่. คัดค้านกฎหมายที่ถูกมองว่าเอื้อทุนผูกขาดและกระทบโครงสร้างสังคม ห้า. ชะลอร่างกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจรที่มีประเด็นคาสิโน หก. ตั้งหลักนิติธรรมกับคดีสำคัญ แกนนำประกาศนัดหมายต่อไปที่สำนักงานปปชสนามบินน้ำและพร้อมกลับมาปราศรัยใหญ่อีกครั้งที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ หากสู่จัดตั้งรัฐบาลยังตั้งต้นจากเพื่อไทย พหลโยธิน จตุจักร ที่ทำการพรรคภูมิใจไทยเงียบเชิงสื่อ แต่แหล่งข่าวในพรรคยืนยันจะเรียกคณะกรรมการบริหารประชุมกำหนดท่าทีโหวตและย้ำความพร้อมเสนอชื่ออนุทินชาญวีรกูล เป็นแคนดิเดตนายก ฝั่งผู้สนับสนุนสะท้อนคำเดียว นิ่ง แต่เดินเกม ก่อนหน้านี้หัวหน้าพรรคปรากฏตัวในพื้นที่กรุงเทพกรีฑาใช้ชีวิตส่วนตัวตามปกติ ส่งสัญญาณไม่เร่งโต้ข่าว แต่รอดูจังหวะบนกระดาน เพื่อไทยเร่งสื่อสารเชิงรุกบนเพจพรรคปล่อยกราฟิก พร้อมแล้ว ชัยเกษมนิติสิริ ไล่เส้นทางอาชีพด้านกฎหมาย ตั้งแต่อัยการจนถึงอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และบทบาทสสบัญชีรายชื่อ เสริมภาพกิจกรรมกลางแจ้งในสนามกีฬา เพื่อบอกว่าพร้อมทำงาน ด้านในพรรคยังสั่นไหว สสบางส่วนออกแถลงส่วนตัวผ่านโซเชียล แสดงท่าทีไม่ร่วมโหวตให้แคนดิเดตของพรรค ให้เหตุผลเรื่องนโยบายเศรษฐกิจที่ยังไม่เห็นผลรูปธรรม และความกังวลสถานการณ์ชายแดน ขณะที่อีกกลุ่มชี้เป้า ยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชน เป็นทางออกที่เร็วและตรงไปตรงมา ประชาธิปัตย์ที่สำนักงานใหญ่กลางกรุงเทพ การเมืองภายในขยับ เลขาธิการพรรคเดชอิศขาวทอง ยอมรับว่าไปร่วมฟังการเจรจาที่พรรคประชาชนในนามส่วนตัว ประเมินบรรยากาศดี แต่ย้ำทุกอย่างต้องกลับเข้าที่ประชุมกรรมการบริหาร หัวหน้าพรรคเฉลิมชัยศรีอ่อน ระบุชัด มติพรรคมาก่อนการเคลื่อนไหวรายบุคคล ขณะที่อดีตผู้ใหญ่ในพรรคให้สัมภาษณ์แยกกัน สะท้อนภาพ ฟังทุกทางเลือกทางที่สอดคล้องข้อบังคับ พรรคประชาชนออกแถลงผ่านเพจพรรคตอกย้ำไม่มีเงื่อนไขนิรโทษมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มีเพียง สาม ข้อเดิม ยุบสภาใน สี่ เดือน ทำประชามติ เปิดทางสภาร่างรัฐธรรมนูญจากการเลือกตั้ง และไม่ร่วมรัฐบาล จุดยืนคือคลี่คลายวิกฤต ด้วยกลไกรัฐสภา และเสียงประชามติ ไม่ใช่ดีลลับหลังบ้าน เส้นเรื่องประวัติและบริบท เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม คือบันทึกความเข้าใจเรื่องเขตแดนทางบก ไทยกัมพูชา ใช้แผนที่และหลักเขตเป็นฐานดำเนินการร่วมกัน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ว่าด้วยเขตแดนทางทะเล และพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อน ประเด็นนิยมผลประโยชน์ด้านพลังงานและประมง จึงถูกสังคมจับตาทุกครั้งที่การเมืองสะเทือน ฝ่ายที่ต้องการทบทวนให้เหตุผลเรื่องอธิปไตย ความโปร่งใสและผลประโยชน์ชาติ ฝ่ายที่อยากคงไว้ให้เหตุผลเรื่องความต่อเนื่องทางกฎหมายและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ส่วนรัฐธรรมนูญปี สองห้าสี่ศูนย์ ถูกเรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับประชาชน เพราะเปิดพื้นที่เสรีภาพทางการเมืองมากขึ้น วางระบบเลือกตั้ง และกลไกตรวจสอบหลายชั้น กระนั้นบริบทตอนนี้ต่างจากครั้งนั้นมาก ทั้งโครงสร้างสื่อ เทคโนโลยี พรรคการเมืองและศาลรัฐธรรมนูญ จึงต้องอภิปรายบนข้อมูลใหม่ ไม่ใช่ยกอดีตทั้งดุ้นมาใช้ แนวหน้าไทยกัมพูชา ศรีสะเกษสุรินทร์ บุรีรัมย์ ผู้ค้าตามตลาดด่านชายแดนอย่างช่องจอม สะท้อนยอดขายนิ่งยาวหลังราบตึงเครียด หลายครัวเรือนยังทยอยฟื้นตัวจากการอพยพ ปัญหาต่อหน้าไม่ใช่คำขวัญทางการเมือง แต่คือกำหนดวันเปิดด่านให้แน่นอน เงินเยียวยาถึงมือจริง สินเชื่อหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำสำหรับ เอส เอ็ม อี ชายแดน และตารางซ้องอพยพที่ชัดเจนร่วมกับฝ่ายความมั่นคง ชาวบ้านบอกชัด ต้องการเสถียรภาพขั้นต่ำเพื่อกลับไปทำมาหากิน ฉากทัศน์ต่อไป หนึ่ง พรรคประชาชนยกมือให้เพื่อไทย ประเทศได้รัฐบาลเฉพาะกิจ เวลาจำกัด มีโรดแมพยุบสภา ภารกิจหลักคือทำประชามติ เปิดทางสภาร่างรัฐธรรมนูญ เดินคดีสำคัญ และวางมาตรการเร่งด่วนชายแดน เงื่อนไขสำคัญคือความโปร่งใส และเส้นตายชัด สอง พรรคประชาชนยกมือให้ภูมิใจไทย แกนนำเปลี่ยนมือ แต่ต้องประกาศกรอบยุบสภาและประชามติแบบเดียวกัน เพื่อสร้างความไว้ใจ ฝั่งนี้ต้องตอบโจทย์คดีการเมืองที่ถูกสังคมจับตาให้ได้ สาม พรรคประชาชนไม่ยกมือให้ใคร ประเทศเข้าสู่โหมดรักษาการยืดเยื้อ ความเชื่อมั่นเศรษฐกิจถดถอย ความเสี่ยงสังคมสูงขึ้น แรงกดดันจากถนนและตลาดทุนเพิ่มขึ้น และสุดท้ายการยุบสภาอาจเกิดขึ้นแบบไม่เป็นระบบ คณิตศาสตร์สภา เสียงสสฝ่ายที่ต้องการตั้งรัฐบาลต้องให้เกินครึ่ง เพื่อความมั่นคงในการโหวตกฎหมายสำคัญ พรรคประชาชนถือกุญแจตัวเลขใหญ่ หากยกมือให้เฉพาะโหวตนายก แต่ไม่ร่วมรัฐบาล ตัวแกนนำต้องดึงพันธมิตรอื่นมาทดแทนในชั้นโหวตนโยบาย ขณะที่การจัดองค์ประชุมอาจกลายเป็นอุปสรรคในทุกสัปดาห์ นี่คือความเสี่ยงเรื่องเสถียรภาพ ตัวละครหลักและบทบาท เพื่อไทยส่งภูมิธรรมเจรจาการเมือง คู่ขนานกับการสื่อสาร ความพร้อมของชัยเกษมนิติสิริ บนภาพลักษณ์นักกฎหมายมืออาชีพ ไร้ผลประโยชน์ทับซ้อน ฝั่งภูมิใจไทยส่งสัญญาณ รับทุกเงื่อนไขพรรคประชาชน และย้ำความพร้อมของอนุทิน ในฐานะแคนดิเดตนายก ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์เก็บท่าที ใช้กระบวนการภายในตัดสินใจ ให้ภาพพรรคสถาบันที่อาศัยมติเป็นตัวล็อก ฝั่งคปทประกาศรุกต่อในพื้นที่สาธารณะ กดดันเชิงสัญลักษณ์ให้เดินตามเงื่อนไขที่ระบุ สิ่งที่ต้องเกิดบนกระดาษไม่ใช่แค่บนใหม่ เอกสารข้อตกลงยุบสภาในกรอบ สี่ เดือน ลงนามโดยแกนนำและกำหนดผู้รับผิดชอบ เอกสารคำถามประชามติที่อ่านง่าย ไม่กลมกลืน ระบุไทม์ไลน์ตั้งสสรชัดเจน เอกสารชุดมาตรการเร่งด่วนชายแดน ระบุวันเริ่ม ผลลัพธ์ที่วัดได้ และงบประมาณที่มาจากไหน ทั้งหมดต้องเผยแพร่สาธารณะ อัปเดตรายสัปดาห์ ไม่ใช่รอเฉพาะวันแถลง ภาพรวมใครทำอะไรที่ไหนจัดวางได้ชัด เพื่อไทยไปเจรจาที่ทำการพรรคประชาชนในกรุงเทพ รับเงื่อนไข สาม ข้อ และยื่นข้อเสนอเสริมอีก สี่ ข้อ พรรคประชาชนเรียกที่ประชุมสสทั้งพรรคที่สำนักงานใหญ่เพื่อสรุปมติคปทตั้งเวทีที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ และนัดหมายต่อที่ปปชสนามบินน้ำ พรรคภูมิใจไทยรวมกองกำลังที่ทำการพรรคบนถนนพหลโยธิน เพื่อกำหนดมติการโหวต พรรคประชาธิปัตย์ประชุมที่สำนักงานใหญ่เพื่อตัดสินใจตามข้อบังคับ สายตาสาธารณะจ้องเอกสารและเส้นตายมากกว่าคำพูดบนเวที เมื่อข้อตกลงถูกเขียนชัด ประเทศเดินต่อได้อย่างมีทิศทาง เมื่อข้อตกลงยังเป็นแค่ถ้อยแถลง เงื่อนไขยุบสภาจะกลายเป็นนัดใหญ่ในคูหาเลือกตั้ง และคำตัดสินสุดท้ายจะกลับไปอยู่ในมือประชาชน